โอเคผมอ่ะก็เชิญเข้าสู่ช่องไซเลคริปโตทุกท่านกันด้วยผมอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของDogecoin นะครับอ่ะแล้วก็มันมีสมาชิกขอมานะครับแล้วก็จะเป็นในทางฝั่งของตัวXRP นะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของ Bitcoin นะครับวันนี้เดี๋ยวจะวิเคราะห์Dogecoin ส่วนใหญ่ Dogecoin กับ Bitcoin นะครับ XRP จะเป็นนิดหน่อยๆนะครับอ่ะก็สามารถที่จะกอไปดู XRP ได้เลยนะครับอ่ะตัวของ Dogecoin นะครับก็ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าราคาเนี่ยยังย่ำอยู่ที่เดิมนะครับซึ่งเอาตรงประมาณตอนต้นปีที่แล้วเนี่ยที่ราคามันอยู่แถวประมาณ 0.35 เนี่ย0.35 แล้วก็ปรับตัวลงมาประมาณแถว 0.13 เนี่ยเอาตรงมันลงมา 0.2 ดอลนี่ก็คือประมาณลบ 60% เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับตัวของ Dogecoin นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ปรับตัวกลับขึ้นไปประมาณ 80% ที่เอาตรงคือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะบอกว่าได้หลายเด้งมาก ถ้าหากว่าเราเล่นในตัวของการถือ spot นะครับ ก็คือถ้าเราซื้อถูกนะครับ ซื้อตรง low ถูกต้องแล้วก็ขายตรงจุดยอดถูกต้องเนี่ยคือได้หลายเด้งมากนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Dogecoin ว่าเฮ้ยเนี่ยภาพตัวของลักษณะ Dogecoin เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ กราฟทิศทางแบบไหน Elliott Wave แบบไหนนะครับอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเน้นๆเลยนะผมอ่ะก่อนเลยนะผมก็ถ้าหากว่าใครผมที่สนใจอยากจะ donate นะครับหรือว่าอยากจะขอเหรียญนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้ามาได้ผมก็จะเป็นขั้นต่ำ20 บาท 80 บาท 300 บาทนะผมแล้วก็จะปี 5,000 บาทก็จะเป็นทางฝั่งตัว VIP นะผมซึ่งอันเนี้ยขอได้ไม่จำกัด แล้วก็สามารถที่จะปรึกษาส่วนตัวกับผมได้นะครับได้contact ส่วนตัว แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยส่วนตัวโทรคุยปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งตัว 5,000 บาท ซึ่ง 5,000 บาทเนี่ยก็คือลด จาก 10,000 บาทนะผมก็คือลด 50%นะครับก็ใครที่สมัครมาแล้วก็สามารถที่จะ ไปทางหมวดชุมชนนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เป็น Facebook ของผมนะครับ สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะผมอ่ะตัว Dogecoin เนี่ยเรียกได้ว่าราคาของ Dogecoin นะครับก็คือไอ้ถ้าหากว่าเราใช้ง่ายๆอ่ะคือภาพใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปภาพใหญ่ให้เห็นได้ชัดก่อน คือภาพใหญ่ของแอดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวของ Dogecoin นะก็คือภาพใหญ่เนี่ยแอดจะใช้ทางฝั่งตัวที่เป็น Channel แบบนี้เนาะเป็นกรอบ Channel แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวของกราฟแบบปกติของคนทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ของแอดอาจจะใช้โดยการที่เป็น log scale นะครับก็คือกดตรงนี้เนาะแล้วก็ปรับเป็น log scale นะครับมันจะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเสร็จแล้วก็เราก็ตีเป็น channel แบบนี้ไปนะครับซึ่งตัว Dogecoin เขาเนี่ยก็คือยังไงก็วิ่งอยู่ใน channel ที่แอดบอกก็คือถ้ามันต้องการจะขึ้นต่อยังไงก็ต้องเป็น channel นะครับไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามยังก็ต้องเป็น channel ก็คือถ้าขึ้นไปแตะกรอบบนก็คือ all time high พอดีเป๊ะนะครับแต่ถ้าอยู่กรอบล่างก็คือราคาที่ไม่ควรหลุดก็คือประมาณ0 0.14 ครับแต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือประมาณ 0.2 ก็ได้แต่ว่า 0.2 เนี่ยมันจะเป็นโซนที่บอกว่ามันอาจจะแบบว่าลงหลุดได้เนี่ยแล้วแตะกรอบล่างเนี่ยแล้วก็เด้งขึ้น ก็คือง่ายๆเราตีว่าเฮ้ยถ้ามันหลุดตัวของ trend line เอ้ยตัวของเส้น Channel นะครับบวกกับตัวของ 0.43 ดอลลาร์นะยังไงก็ขึ้นต่อนะครับตัวของ Dogecoin ยังไงก็คือก็ขึ้นต่อ ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เราต้องการมาเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ในตัวของภาพย่อยใช่ไหมเพราะภาพใหญ่ยังไงเราก็ชัดเจนอยู่แล้วอะเออไม่ว่าจะนับแบบไหนสุดท้ายอะคือมันก็ขึ้นอยู่กับ channel ใช่ไหมแต่ในตัวของภาพย่อยตรงเนี้ยครับเดี๋ยวเปิดสัก4ชั่วโมงครับคือภาพย่อยเนี่ย ถ้าว่าเรานับจากจุด low ครับจุด low อ่ะมันจะมีทั้งหมด 2 จุดเนาะก็คือจุดแรกคือประมาณโซน 0.13 นะครับจุดที่ 2 จะเป็น 0.142 ดอลลาร์ครับตรงเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นได้ 2 แบบนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามันเป็นเคสเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับก็คือเป็น wave 1ตรงนี้ wave 2ตรงนี้ 3 ตรงนี้ 4 ตรงนี้ 5 หรือเปล่าอ่ะเป็นได้หรือเปล่าที่หลายคนมอง เอาตรงๆถามว่าเป็นได้ไหมในเชิงของตัว Elliott Wave ปกติสามารถเป็นได้นะครับในตัวของที่เป็น EWP ที่เป็นเล่มสีฟ้าที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเป็นได้นะครับแต่ถ้าในมุมมองแอดนะแอดมองว่าตรงเนี้ยมันดูค่อนข้างแปลกนะครับที่มันจะเป็น diag หน้าตาแบบนี้ ยกเว้นว่าตรงเนี้ยมันจะมองว่าเฮ้ยเนี่ยเราอาจจะนับลักษณะการขึ้นตรงเนี้ยเป็น wave 1แล้วตรงเนี้ยเป็น A B แล้วก็ C 2 แบบเนี้ยแล้วก็ขึ้นต่อแบบเนี้ยมันเป็นไปได้มากกว่า หรือไม่ก็อาจจะยังไม่จบ 2 อะไรแบบนี้อาจจะ2เลยสักหน่อยแล้วก็เต็มขึ้น 3อะไรเงี้ยอ่ะมันเป็น wave impulse เนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่าสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ถ้าหากว่าเรานับตรงเนี้ยเป็นลักษณะที่เป็นตัวของ wave ตัวของลักษณะที่เป็นคล้ายๆเหมือน triangle อ่ะที่อาจจะเป็น A B แล้วก็ C แล้วก็ D แล้วก็ E แบบนี้อ่ะเห็นปะแล้วก็ E จะเป็นแบบว่า sideway บีบสักหน่อยเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย สักหน่อยเป็นการปรับตัวลงเงี้ยแล้วก็ค่อยลงเนี่ยเห็นปะมันดูแบบว่าดูโอเคกว่าในมุมแอดมองว่ามันจะเป็นลักษณะเชิงนี้มันจะดูโอเคกว่า แล้วก็เสร็จแล้วก็ปรับตัวลงตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็มาแตะ channel ด้านล่างนะครับอันเนี้ยคือในเชิงของลักษณะที่เป็นการเคลื่อนที่เนาะแต่ถ้าว่าเราเอารหัสมาจับถ้าเรารหัสมาจับเนี่ย ไอ้รหัสมาจับเนี่ยก็คือจะเห็นได้ชัดว่าตัวของราคา Dogecoin ตรงเนี้ยนะครับ ในมุมมองเนี่ยคือ ถ้าเอารหัสมาจับหลายๆอย่างแอดมองว่าจุดที่มันควรต้องเริ่มรับก็คือ 0.142 นะครับ เพราะว่าดีกรีภาพใหญ่ตรงเนี้ยมันโอกาสในการที่จะเป็นลักษณะที่ลงตรงเนี้ยเป็น W นะ W ตรงเนี้ยเป็น X แล้วตรงนี้เป็น Y เนี่ยมันเป็นไปได้สูงนะครับหรืออาจจะตรงนี้เป็น X ก็ได้อย่างเงี้ย W X แล้วก็ Y แบบนี้นะครับก็คือเป็น zigzag แล้วก็ flat แบบเนี้ยเห็นปะมันเป็นไปได้มากกว่าเห็นปะแล้วเสร็จแล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือลงมา เริ่มที่ 0.142 นะครับทำไมแอดถึงมองว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นรหัส3เพราะว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือที่เคยบอกเนาะมันไม่เป็นคลื่น 5 ก็เป็นคลื่น B นะครับซึ่งถ้ามันขึ้นใน channel แบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นคลื่น 5 ยังไงก็เป็นลักษณะที่เป็นไม่ terminal ก็เป็นตัวของคลื่นที่มันเป็น ending diagonal นะครับending diagonal ซึ่งมันจะมีความที่เป็นรหัส3แทบจะทั้งหมดเลยมันเลยทำให้แบบว่าตรงในภาพย่อยตรงนี้นะครับเวลาเราจับอะไรต่างๆเราอาจจะเห็นเป็น ABC อาจจะเห็นเป็นอะไรแบบเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือลักษณะมันอาจจะเป็นแบบ A B C แบบเนี้ยลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ A B C อีกรอบอะไรประมาณนี้ครับ นี่เห็นปะก็คือเราจะเห็นแต่ A B C และก็ A B C ซึ่งมันไม่แปลกเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวของรหัสตัวของคลื่นเนี่ยมันเป็นคลื่น 3 ในภาพใหญ่มันเลยทำให้ตรงเนี้ยการที่มันเป็น ดีกีย่อยที่มันเป็นมีรหัส3ซะส่วนใหญ่เกิดขึ้นเสมอที่แทบจะไม่มี impulse เนี่ยมันเป็นไปได้สูงกว่านะครับอ่ะดังนั้นก็คือตรงนี้นะครับ แอดก็เลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราจะเริ่มนับจริงๆ Dogecoin เราควรต้องมาเริ่มนับประมาณ 0.142 ดอลลาร์นะครับดังนั้นแอดก็เลยให้ค่าว่าตรงเนี้ยก็คือไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเนาะซึ่งตรงเนี้ยเราก็ตีค่าขึ้นไปเลยว่าตรงเนี้ยไม่เป็น wave 1ก็เป็น wave A นะ แต่ว่าให้มองว่าเป็น A น่าจะดีกว่าอ่ะตัวเนี้ยก็คือที่ทำอยู่ก็คือไม่ 2 ก็ B นะครับ ที่ทำอยู่เนาะซึ่งการที่เราจะมองว่าเฮ้ยไม่ 2 ก็ B เนี่ยเราเอาเวลามาจับดูซิอย่างแรกเวลามาจับดูนะครับเวลาจับตรงเนี้ยสามารถเป็นได้ทั้ง 2 และทั้ง B เลย ซึ่งราคาที่มันจะเป็น 2 และ B ก็คือตรงนี้นะครับอ่ะตรงประมาณ 0.205 ดอลลาร์นะครับตรงนี้เนาะอ่ะดังนั้นตรงเนี้ยเราก็เอาฟิโบนัชชีนะมาจับอีกรอบดูซิว่ามันได้หรือเปล่านะครับราคาตรงเนี้ยอาจจะประมาณโซนสัก 50%นะอาจจะแบบว่ามีเหลื่อมๆบ้างเพราะว่าด้วยความบางทีอาจจะมีจบ fail จบอะไรอันนี้แอดไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะประมาณสักโซน 38ถึง50 ประมาณโซนนี้ถามว่าเป็นได้ไหมก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยที่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาเป็นลักษณะที่เป็นตัวของ wave 3หรือ wave C นะครับก็คือชุดแรกที่เด้งมาน่ะมันต้องสักประมาณโซนอ่ะ ประมาณสักโซน 60.8นะตอนเนี้ยเขายังไปไม่ถึงเขายังไปถึงแค่ 50 แต่ถ้าเราวัดเป็นจบ fail เนี่ยมันถึงแล้วนะครับ แต่ถ้าว่ามันไม่ fail นะมันก็จะจบที่ประมาณโซน 50 ซึ่งตรงเนี้ยมองว่าตัวของ Dogecoin เขาเนี่ย ถ้าในมุมมองแอดมองว่าสามารถที่จะยังขึ้นได้ต่อนะยังขึ้นได้ต่อนะครับ ในกรณีที่แบบว่าถ้าราคาเขาเนี่ยเป็น wave C หรือ wave 3 จริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่แบบว่าแค่ rebound เลยคร่าวๆเนี่ย หรือที่แบบว่าไม่ได้จบเป็น triangle แบบนี้นะ ที่ไม่ได้จบเป็น triangle นะ ก็คือถ้ากรณีเป็นแบบว่าเริ่มต้นตรงนี้อ่ะแล้วก็ขึ้น 1 แล้วก็ 2 หรือ A หรือ B อย่างเงี้ยแล้วขึ้น C เนี่ยอ่ะลักษณะเคสเนี่ยคือตรงเนี้ยยังขึ้นต่อได้อีกนะ แล้วก็แอดมองว่าขึ้นไกลแน่นอนนะครับ ก็คือตรงเนี้ย เราเอาฟิโบนัชชีนะครับมาตีเนาะมาตีเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ายังไงคือราคาเนี่ยมันก็ต้องไปแตะประมาณโซน 78 เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้เนาะประมาณ 0.35 ดอลลาร์นะครับ0.35 ดอลลาร์เนาะเป็นอย่างน้อยของ 78.6 ของตัวขา C ที่วัดจากตัวของความยาว A นะครับอ่ะตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น wave 3เนี่ย wave 3เนี่ยมันจะวิ่งไป 106.8 นะครับ ก็คือราคาจะวิ่งประมาณโซน 0.64 ดอลลาร์เนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นใช่ไหมดังนั้นตรงเนี้ยคือวิธีการแก้คือเราเอาตัวของ Channel เนี่ยมาตีแบบนี้ก็ได้นะครับเราวัดขึ้นไปเลยนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยแอดมองว่าถ้าหากว่าราคาเขาต้องการที่จะขึ้นมาจริงๆเนี่ยยังไงคือประมาณต่ำๆคือ 0.35 ครับ เห็นแน่นอนนะครับ ราคาจะขึ้นจากปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ราคา 0.265 ดอลลาร์เนี่ยอาจจะขึ้นไปประมาณสักโซน33%นะครับตีว่า 30%ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับในกรณี Dogecoin เขาต้องการขึ้นต่อเนี่ยก็คือ 30%จะเป็นอย่างน้อย แต่ถ้า wave 3เนี่ยมันจะ to the moon เนี่ยมันจะขึ้นไป 0.64 ดอลลาร์ก็คือขึ้นเป็นประมาณโซนตีว่า 140%นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งเอาตรงคือ Dogecoin เนี่ย เวลามันเคลื่อนที่อ่ะราคาในการสวิงอ่ะมันสูงอยู่แล้วนะครับเพราะด้วยความที่ สภาพคล่องมันก็เยอะนะครับ Market Cap มันก็เยอะแล้วมันก็เป็นเหรียญมีมแล้วมันก็เป็น Proof of Work ตัวเดียวด้วยนะครับก็คือตอนเนี้ย Proof of Work ที่แบบว่าแข็งแกร่งอ่ะมันจะมี Bitcoin ใช่ไหมอ่ะเบอร์ 1 เบอร์ 2เนี่ยก็เป็นแอดมองว่ามันจะมี 2 ตัวนะครับแต่ว่าเรียกว่าเป็นตัวเดียวกันเลยก็ได้ก็คือ Litecoin กับ Dogecoin นะครับ ไอ้ Litecoin Dogecoin มันเกี่ยวอะไรกัน ก็คือไอ้ Litecoin กับ Dogecoin เนี่ยเวลาคุณขุด Litecoin เนี่ยคุณจะได้ Dogecoin เนี่ยแถมมาด้วย เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาอาจจะใช้วิธีการ merge mining นะครับก็คือแบบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าว่าขุดตัวของ Litecoin เนี่ยมันก็เหมือนขุด ไอ้ Dogecoin ไปด้วยก็เปรียบเสมือนทำธุรกรรมร่วมกันนะประมาณนั้นนะในมุมมองที่แอดเข้าใจนะครับก็คือเวลาขุดมันจะได้ Doge แถมมาด้วยในกรณีที่ขุด Litecoin นะครับแล้วก็พอด้วยความที่มันเป็น Proof of Work ที่แบบว่าแข็งแกร่งเบอร์2เนี่ยมันก็หมายความว่าเออ Dogecoin เนี่ย มันก็เป็นม้ามืดได้เพราะว่าเอาตรงคือปัจจุบันนะ Ethereum อ่ะไม่ได้เป็น Proof of Work แล้ว Ethereum อ่ะเขาเปลี่ยนเป็น Proof of Stake ไปแล้วนะครับตั้งแต่ตอนปีน่าจะปีไม่ 21 ก็ 22 หรือ 23 เนี่ยจะไม่ได้ก็คือเขาอ่ะเปลี่ยนจากการที่แบบว่า ขุดด้วยการ์ดจอเนี่ยอ่ะเขาขุดไม่ได้แล้วก็ต้องไปขุดโดยการที่บอกว่าเอาเหรียญไป stake แล้วก็ไปขุด อะไรแบบว่า Proof of History ป่ะอ่ะ POS อะไรอย่างจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็อาจจะบอกว่ามีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้เป็น Proof of Work แล้วนะครับ ก็คือเผื่อใครที่สงสัยว่า เฮ้ยทำไมปี 2122 เนี่ยทำไมถึงบอกว่าไม่มีคนขุดการ์ดจอแล้วกระแสการ์ดจอแบบว่าที่ขุดหรือว่าการ์ดจอมือสองราคาถูกลงเนี่ย เพราะว่าคนเขาขายนะครับขายตัวของ การ์ดจอมานะครับแต่อันเนี้ยคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับ Dogecoin นะแค่แบบว่าพูดให้เข้าใจเฉยว่าเอ้ยเนี่ยสาเหตุมันเป็นยังไงครับอ่ะโอเค ก็ลักษณะตัวกราฟ Dogecoin เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็คือไอเนี้ยคือกรณีที่เรามองว่ามันจะขึ้นต่อมันจะเป็นลักษณะเชิงนี้นะครับก็จะขั้นต่ำประมาณ 0.35 ดอลลาร์นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของตัวของXRP แล้วกันครับ XRP เนาะ XRP นะ XRP เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับถ้าหากว่าแอดตี trend line คร่าวๆใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองนะครับตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่าตัวของ XRP เนี่ยเขาเนี่ยมีการหลุดเส้น trend line ลงมาแล้วนะครับเห็นปะเนี่ยหลุดลงมาแล้วนะครับตรงเนี้ยหลุดลงมาแล้วเนาะดังนั้นตรงเนี้ยการหลุดตรงเนี้ยถามว่าเป็นข่าวร้ายไหมแอดมองว่ายังไม่ได้เป็นข่าวร้ายขนาดนั้นนะครับเพราะด้วยความที่ราคาเขาเนี่ยยังไม่ได้หลุดจุดตัวของฐานที่เป็นฐานสำคัญตรงประมาณ 0.93 ดอลลาร์ไป การหลุดของแอดคืออะไร การหลุดของแอดเนี่ยคือการที่แบบว่าราคาเขาลงมาแล้ว sideway แล้วต่ำกว่า 2.93 นะครับ แต่ถ้าว่าราคามีการลงมาหลุด 2.93 แล้วแบบเด้งขึ้นทันทีเนี่ยเป็นแท่งเป็นไส้อย่างเงี้ย อันเนี้ยสำหรับแอดคือไม่หลุดนะครับ อันนี้คือบอกให้เข้าใจก่อนว่าเออเนี่ยอันเนี้ยมันคือการหลุดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงบอกว่า ขอแอดอาจจะหลุดในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยราคามันต้องยืนต้องเป็นราคาเฉลี่ยราคาปิดแท่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นคือตรงเนี้ยตัวของ XRP เขาเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเอาฟิวเจอร์มาตีเนี่ย ถ้าเป็นแอดแอดก็จะเล่นประมาณตรงเนี้ยประมาณโซน 6.8 ไม่ควรลงไป sideway ต่ำกว่านี้นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นราคาต้นทุนที่แอดได้เล่นไปด้วยก็คือประมาณต่ำถ้าต่ำกว่า 2.87 เมื่อไหร่ตรงเนี้ยคือต้นทุนของตัว future น่ะมันก็จะเริ่มแบบว่าขาดทุนละ เพราะว่ามันจะต่ำกว่าต้นทุนที่ เข้า long ไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดที่ทำให้แอดตัดสินใจว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าราคามันลงมาต่ำกว่า 2.87 เนี่ยแล้วมันมีทีท่าแบบว่า wave ในตัวย่อยหรือว่าตัวของคลื่นตัวของ RSI ตัวหลายอย่างนะมันยังปรับจบไม่ดีเลยและไม่ดีนะนั่นแหละโอกาสในการที่มันจะปรับตัวลงเนี่ยมันเป็นไปได้สูงแอดก็จะแบบว่า ก็คืออาจจะมีการ take profit ไปหรืออาจจะมีการ stop loss ไปนะครับก็คืออยู่ที่ว่าเราจะจับจำกัดความเสี่ยงยังไง ตรงเนี้ยก็คือตัวของเส้นXRP เนี่ยก็คือในภาพย่อยเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเราไปดูในตัวของทางฝั่งของตัว 15 นาทีนะครับ15 นาทีเนาะ15 นาทีเนี่ยในตัวของ 15 นาทีเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าเออเนี่ยคือ การลงชุดนี้ของตัว XRP เขาเนี่ยลงเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับรุนแรงอยู่ แต่ว่าถ้าเราเอา trend line มาตีนะมันจะมีเดี๋ยวแอดปรับเป็นแบบปกติแล้วกันนะครับ นี่นะครับปรับเป็นตัวของแบบปกติเนาะก็คือ trend line ตรงเนี้ย มันจะมีเส้น trend line หนึ่งเส้นก็คือเส้นกดนะครับเดี๋ยวแอดตีของเก่าแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวปรับเป็นสักเส้นสีขาวแล้วกันเส้นกดสีขาวเนาะกับเส้นกดที่เป็นเส้นกดตรงนี้จะเป็น ฝั่งเส้นกดสีแดงนะครับ ปรับเป็นสีแดงแล้วกันตรงนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยตัวของ XRP เขาเนี่ยการที่เขาจะปรับตัวแล้วบอกว่าเริ่มปรับตัวมันขาขึ้นเนี่ยคือการที่เขาชนะเส้นกดสีขาวไปนะครับ ถ้าชนะเส้นกดสีแดงไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยแอดมองว่ายังไงก็ยืนได้นะครับ sideway อย่างเงี้ยแตะเส้นหน่อยแล้วก็เตรียมขึ้นทะลุเส้นสีขาวไปชนเส้นสีเหลืองตัวเนี้ยแล้วมาวัดอีกทีเส้นสีเหลืองนี่คือชัดเจนถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าเบรกได้แล้ว sideway ได้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะคือ pattern ที่ สำคัญมากแล้วก็ไอ้ตรงราคาปัจจุบันน่ะก็คือตรงที่มันเป็นโซนประมาณ 3 ดอลลาร์พอดีเนี่ยตรงเนี้ยคือโซนสำคัญเลยที่มันจะเป็นโซนเก็บของของรายใหญ่นะครับถามว่าทำไม เพราะว่า pattern เนี้ยหลายคนจะคุ้นอยู่ใช่ไหมก็คือตรงเนี้ยคือไหล่ซ้ายนะครับ ตรงนี้คือไหล่ขวานะครับ ตรงนี้นะครับที่วงไว้ก็คือ 3 ดอลลาร์เนี่ยก็คือหัวมันคือ head and shoulder นะครับ มันคือ pattern head and shoulder ตรงเนี้ยก็คือกลับขึ้นไปนะครับ มันสามารถที่เป็น QM ได้ด้วยนะครับ ในเชิงนี้กรณีที่บอกว่ามีการชนะ high ตรงราคา 3.05 ดอลลาร์นะครับกรณีชนะ high ตรงนี้จะเป็น QM ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยตัวของ XRP เนาะก็คือส่วนตัวแอดมองว่า มันยังไม่ได้เสียทรงเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ราคามันลงเนี่ยมันลงเพราะว่าตัวของ Bitcoin เขาเนี่ยมีการปรับตัวหลุดลงมาด้วยนะครับมันเลยทำให้ตัวของ XRP เขาเนี่ยมีการลงมาตามสภาพตลาดด้วยนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแค่ในตัวของรายวันไง แล้วบวกกับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือ volume อาจจะมีบางๆหน่อย แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อะจริงๆ คือมันไม่จำเป็นต้องบอกว่ากราฟมันจะไม่ขยับ คือบางครั้งเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์อะกราฟจะขยับรุนแรงนะครับ ซึ่งเอาตรงคือตลาดคริปโตมันเปิด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว มันไม่มีปิดนะครับ แต่ที่เราได้ยินว่าเอ้ย bitcoin ETF อะไรเงี้ย ETF ของอเมริกาเงี้ย อันนั้นอ่ะมันคือมันจะเปิดปิดตามตลาดหุ้นนะครับของอเมริกาเนาะ ดังนั้นก็คือ สุดท้าย ETF อ่ะราคามันก็จะเคลื่อนที่ไปตามตรงของตัว ราคาคริปโตที่มันซื้อขายกันเสาร์อาทิตย์อะอย่างเช่นบอกว่าปัจจุบันตอนเนี้ยกรณีนะเดี๋ยวผมพูดถึงสมมุติว่า ETF XRP เนี่ยก็คือวันศุกร์เนี่ยมันปิดอยู่ที่3.2 ใช่ไหม แต่พอ เสาร์อาทิตย์ XRP มีการซื้อขายและมีการเทขายลงมาเหลือ 3 ดอลเนี่ยวันจันทร์มันก็จะเปิดลงเหลือ 3 ดอลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้แค่พูดให้ฟังเฉยๆมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเป็นเหรียญทางฝั่งตัวเหรียญ Bitcoin ครับ Bitcoin เนาะ Bitcoin เนี่ยก็คือแอดเนี่ยจะตีเป็นตัวของเส้นสีแดงนะครับตรงนี้ไว้เนาะ เส้นสีแดงเนี่ยที่เคยตีไว้ให้เมื่อวานนะครับ วันเนี้ยก็คือตัวของ Bitcoin เขาเนี่ยมีการหลุดลงมาแล้วนะครับ เป็นเส้นทลายหลุดมีการปรับตัวหลุดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงเนี้ย โอกาสในการที่ถามว่าเป็น fake ได้ไหม มันมองว่าได้ถ้าว่าเรามองเป็น fake เนี่ยแต่หลักๆ คือการที่จะมองว่าไม่ fake เนี่ยคือราคามีการลงมาหลุดจุดเก่าก็คือ 114,800 ดอลลาร์นะครับ ถ้าลงมาหลุดตรงเนี้ยแปลว่าชัดเจนนะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะมีมุมมองเพิ่มเติมด้วยก็คือตรงเนี้ยถ้าว่าแอดเอาตัวของ Elliott Wave มาจับนะครับ แอดเอา Elliott Wave มาจับเนี่ย แล้วก็เอา AO มาจับด้วยอะไรเงี้ยแล้วปรับเป็นสัก 4 ชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยคือในตัวของมุมมองแอดอะแอดมองว่า Divergence อะมันเกิดตั้งแต่ตอนราคาวันที่ ราคาที่ประมาณ 116,700 ก็คือช่วงวันที่ 12 กันยาเนี่ยตอน 5 ทุ่มเนี่ยอันนี้คือจุดแรกนะครับ จุด 2 เนี่ยมันคือตรงราคาที่ 117,300 นะครับ ก็คือช่วงวันที่ 17 กันยาตอนช่วงเวลา 11 โมงนะครับ ตรงเนี้ยมันคือลักษณะที่เป็นเชิง divergence ได้นะครับในตัวของ AO เนาะนี่แล้วก็ราคาเขาก็มีการทำลายไปโดยการที่แบบว่าราคาก็มีการขึ้นเกินไปใช่ไหมขึ้นเกินไปจบที่ราคา 118,000 พอดีเป๊ะหรืออาจจะประมาณแบบว่าเกือบเกือบถึงแบบนิดเดียวเลยอ่ะตีว่า 118,000แล้วกันครับขึ้นไปจบตรงนั้น แล้วก็ตรงเนี้ย AO มีการเด้งขึ้นมาใช่ไหมเหมือนมันมี volume เข้ามาดังนั้นตรงเนี้ยแอดมองว่าแอร์ volume ตรงเนี้ยคือมันคือ volume ที่ถ้ามันเป็น volume ของรายใหญ่หรือว่า Market Maker เนี่ยที่เขาต้องการที่จะเล่นหรือมีการดันกราฟเพื่อที่จะมากิน stop loss คนที่เขาเล่น Divergence เนี่ยเพื่อที่จะเอา stop loss นั้นอ่ะมาเป็นออเดอร์ของตัวเอง แล้วก็มาเพิ่มสภาพคล่องให้ตัวเองเนี่ยมีออเดอร์เพียงพอในการที่จะเทหรือว่า short ลงไปเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดเข้าที่สวยงามของตัวรายใหญ่นะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้แอดมองว่าเฮ้ยเนี่ยแล้วถ้าราคามันหลุดเส้นสีแดงลงมาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณแรกละมีการหลุดลงมาแล้วก็คือหลุดตรงราคาตรง 116,100นะมีการปรับตัวหลุดลงมาแล้ว แล้วถ้าว่าราคาเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นเกิน 118,000 ดอลลาร์ได้เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเริ่มเป็นเคสของตัวขาลงละ เริ่มแบบว่าอาจจะแบบว่าเดี๋ยวมีเด้งก่อน sideway ด้วยนั่นเนี่ยก็คือลักษณะตัวกราฟ ตอนขึ้นอ่ะเป็นแบบไหนเด้งขึ้นเด้งลง ตอนที่มันลงก็เป็นแบบนั้นอ่ะมีการเด้งขึ้นเด้งลงแบบว่าหลอกบ้างอะไรบ้างคือมันจะผันผวนเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันคือลักษณะตัวกราฟที่มันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าแอดมองว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยยังไงก็เป็นเชิง sideway นะอ่ะโอเคสำหรับ Bitcoin ก็ประมาณนี้แล้วกันผมแล้วก็ถ้าว่าใครนะครับผมที่อยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรนะครับวิเคราะห์กราฟสินทรัพย์อะไรสามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับผมก็จะขั้นต่ำ20 บาท 80 บาท หรือ 300 บาทนะครับแล้วก็จะมีทางฝั่งของตัว VIP ด้วยนะผมถ้าหากว่าสงสัยอะไรสามารถที่จะ inbox fanpage Facebook ใต้ล่างคลิปมา สอบถามได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากสมัครสมาชิก ก็สามารถพิมพ์ขอปกติก็ได้นะผมถ้ามีการขอที่เยอะมากๆนะครับแอดก็จะวิเคราะห์ให้เลยนะครับแล้วก็หรือถ้าไม่อยากสมัครสมาชิกอยากจะ donate เป็น Super Chat เนี่ยหรือ Super Thanks เนี่ยสามารถที่จะ donate มาได้แล้วก็พิมพ์ขอมาได้เลยว่าอยากที่จะวิเคราะห์เหรียญอะไรนะครับอยากให้วิเคราะห์เหรียญอะไรแอดอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ